สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะจะพามาดูคลิป TikTok ที่เมื่อคุณดูแล้วอ่ะจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ่ายวิดีโอหน้ากระจกแต่ว่าเฮ้ย iPhone พังขนาดนั้นแต่ทำไมมันยังถ่ายวิดีโอได้อยู่วะเนี่ยชัดแบบ 4K กันเลยทีเดียวโอ้โห คือแบบโทรศัพท์มันพังจนเละไปหมดแล้วอะแต่ยังถ่ายได้เหรอคือแบบโทรศัพท์ iPhone มันพังเละมากเลยนะแต่ทำไมกล้อง iPhone ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้อยู่วะเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยคือกล้อง iPhone มันแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอแต่พูดถึงกล้องที่ผมใช้ถ่ายอยู่ก็กล้อง iPhone นะเนี่ยอะไรอ่ะดูเหมือนว่าเขาจะบอกให้ดูตรงแขนของเขาเหรอเฮ้ยดูเหมือนว่าแขนของเขาอ่ะมันแบบทะลุแบบเป็นประตูที่อยู่ด้านหลังเลยอ่ะใช่เหรอมันเป็นเพียงแค่เงาที่แบบสะท้อนมาแล้วตรงเป๊ะกับประตูหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆคิดว่าไงแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงแขนทะลุไปเห็นแบบประตูด้านหลังบ้าว้าว ชี้ไปฝั่งนู้นแล้วให้ดูอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเสาไฟถนนนี่แล้วทำไมมันมีแต่แบบตรงไฟวะมันลอยอยู่เหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยหรือว่าคนก่อสร้างอ่ะเอาเสาออกแต่ลืมเอาตรงหลอดไฟออกมันก็เลยคาไว้ตรงสายไฟแต่มันไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ยลอยกลางอากาศเฉยผมเชื่อว่าหลายคนคงแบบเคยเห็นกันมาบ้างมันคือสีน้ำเงินหรือว่าอะไรกันแน่เขาเลยอันนี้มาเปรียบเทียบชัดๆดำกับน้ำเงินเมื่อขยับไปอยู่ตรงที่แสงน้อยๆเอาไม่เป็นเหลืองกับขาวเอ้ยสีอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยสีอะไรกันแน่เนี่ยสรุปเอ้ยแล้วสีมันเปลี่ยนไปได้ยังไงวะเฮ้ยแค่แบบแสงมันน้อยลงอะสรุปมันคือสีอะไรวะแล้วไม่ใช่อะไรนะคือผมตาบอดสีด้วยยิ่งแยกสีไม่ค่อยออกอยู่ <laughs> เขาหักไม้จิ้มฟันแล้วก็เอามาแปะไว้ตรงจมูกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแล้วเขาก็ใช้ปากเป่าอะจนแบบไม้จิ้มฟันมันเฮ้ยเดี๋ยวจะหมุนเป็นพัดลมแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันไม่หล่นได้ยังไงวะคือเขาก็ไม่ได้ติดกาวหรือเปล่ามันหนีบไว้กับจมูกเหรอมันเลยแบบไม่หล่นลงมาเผลอๆอนาคตเอาไปปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกังหันลมอะไรเงี้ยคิดว่าไม่น่าใช่ <laughs> เอาขวดอุ้ยไปแย่อุ้ย โอ้ยมันเปิดฝาได้เลยเหรอ อ๋อนี่หยิบขวดมาโอ้โหแพ็คไว้อย่างแน่นหนาแล้วเอาไป มันใช่ที่เปิดไหมแบบไอ้ที่เปิดมีหรือเปล่าไม่มีก็ไปซื้อก็โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอไอ้ตรงนั้นไม่แข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าเขาเอาอะไรซ่อนไม่อยู่มันเลยแบบเปิดออกมาได้มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ไอ้ตรงนั้นมันจะมาเปิดฝาเบียร์อะไรอย่างนี้ได้ เดินมาแล้วเอ้ยแล้วมันตะกร้ามันแบบมันวิ่งเข้าหามือผู้ชายคนนี้ได้ไงวะเนี่ย นี่ของมาเฮ้ยคือมันเป็นคลิปย้อนกลับหรือเปล่าแต่ดูจากเวลาข้างบนมันน่าจะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดไหมแต่ภาพมันก็ชัดเกินที่จะเป็นกล้องวงจรปิดหรือเปล่าคิดว่าน่าจะเป็นคลิปย้อนกลับนะมันดูไม่ค่อยเนียนอะอะไรเนี่ยเฮ้ยมันตู้กดเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ตู้กดน้ำนี่มันคือตู้กดเงินก็คือเอาเงินไปกดเงินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเอา$1ไปกด$1ก็ได้$1อย่างนี้เหรอเดี๋ยวเพื่ออะไรก่อนแล้วคือสงสัยอย่างหนึ่งตู้มันอยู่รอดปลอดภัยได้ไงวะ คนเดินมาเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้แบบว่าเดินทะลุเทปใส่มาเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยนี่ดูภาพช้าอีกรอบหนึ่งเดินมาปึ๊บคือมันลอดไปแบบ อย่างเงี้ยเปล่าวะคือเทปใส่มันอาจจะแปะแล้วแปะไม่อยู่มันก็เลยแบบไหลไปด้านหลังอย่างนี้หรือเปล่าคือถ้าผู้หญิงคนนี้เดินทะลุเทปใส่ได้จริงๆคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณแล้วล่ะไม่น่าจะใช่คนแล้วเนี่ยแท่งไม้คือวางไว้เฉยๆมันก็ล้มใช่ไหมแล้วเขาว่าเอาขวดไวน์อ่ะไปเสียบเข้าไปเอ้ยแล้วก็บอกว่าไม้มันไม่ล้มได้ยังไงอ่ะดูเหมือนแบบน้ำหนักกับแรงโน้มถ่วงมันจะแบบสมานกันหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบไม่ล้มลงมาอะไรแบบนี้แต่เอาจริงๆนะใครที่เรียนฟิสิกส์มาก็น่าจะรู้ทฤษฎีนี้นะซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เรียนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> กูจบไปได้ยังไงวะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเป็นช่างนะอะไรมาซ่อมลิฟต์เหรอ โอ้เปิดประตูลิฟต์มาแล้วโอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองเบื้องหลังลิฟต์เหมือนจะมีคนอยู่ด้วยอ๋อ มันจะเป็นแบบว่าช่างอะไรแบบนี้มาก่อสร้างหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวก็คือแบบอัดเอ้ยเดี๋ยวกี่คนแล้วเนี่ย3 4อุ้ย10กว่าคนแล้วคือเขาอัดกันอยู่ได้ยังไงในลิฟต์เล็กแค่นั้นน่ะคือพวกเขาอยู่ในห้องลิฟต์สี่เหลี่ยมๆแค่นั้นหรือว่าอยู่ลงไปชั้นล่างอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะคนเยอะขนาดนั้นถ้าอยู่ในห้องลิฟต์ลิฟต์ไม่พังเอาเหรอวะลูกศรชี้ไปที่ตา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเวลาเขากระพริบตามันแบบ มันเอ้ยเราชี้ไปที่คอเอ้ยเหมือนกับงูเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยดูดิเวลาเขากระพริบตาอู้ยเฮ้ยมันกับงูเลยอ่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเวลาเขาแบบหายใจด้วยอ่ะดูดิมันจะแบบเหมือนงูอ่ะ เอ้ยเอ้ยพญานาคปลอมตัวมาเป็นคนหรือเปล่าโอ้โหอย่าลืมคอมเมนต์สาธุสาธุกันนะทุกคน ดูเหมือนว่าเขาอ่ะจะเอาช้อนไปตักแต่แบบมันตักแบบมันตักไม่ขึ้นเหมือนกินราดหน้าอะไรแบบนี้เลยอ่ะเวลาจะตักใช่มันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยก็สงสัยเหมือนกันนะทำไมมันตักไม่ได้วะคล้ายๆกับเหมือนเวลาเราตอกไข่อะไรแบบเนี้ยแล้วเราทำเศษอะไรหล่นลงไปอ่ะมันเขี่ยไม่ขึ้นสักทีไม่แดกแม่งชื่อคลิปบอกผู้ชายฝั่งขวาชนะได้ยังไงเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะแบบ อย่างนี้เลยคือแทนที่ผู้ชายฝั่งซ้ายอ่ะจะลงมาหยิบได้เลยแต่ทำไมผู้ชายฝั่งขวาแบบหมุนแบบลงมาหยิบได้เร็วกว่าผู้ชายฝั่งซ้ายวะนี่มันทฤษฎีอะไรวะเนี่ยหรือว่าผู้ชายฝั่งซ้ายแค่กากเฉยๆมีของกินวางเอาไว้บนรถโอ้โหน่ากินเชียวเห็นแล้วหิวเลยแล้วทำไมอ่ะโอเคกินหมดเกลี้ยงแล้วเอ้าเฮ้ยเอ้ารถเป็นอะไรอ่ะคือแบบต้องการจะสื่ออะไรมีใครอธิบายได้บ้างไหมคือเขาใส่รองเท้าสกีแล้วก็แบบมันเดินอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ นึกว่าจะสไลด์ได้อย่างเดียวมันเดินได้เหรอมันแบบมันยาวไปหรือเปล่าถ้าสมมติมันเป็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเดินลำบากน่าดูนะแต่เดินชิวเกินมันไม่ลื่นเหรอสงสัยขี้เกียจถอดละมั้งก็เลยเดินอย่างเงี้ยแหละเอ้ยแล้วก็แบบว่านกมันติดอะไรอ่ะแล้วก็แบบว่าแบบนักดับเพลิงอะไรแบบนี้ก็จะเอาไม้มาเขี่ยให้แต่แบบ มันไม่ได้มีอะไรขวางไงเข้าใจไหมดูดินี่เขาเอาไปแบบสะกิดแล้วสรุปคือมันเหมือนแบบ ต้านลมเฉยๆอะเหรอ แต่แบบลมมันแรงใช่ไหมแบบไม่ได้บินไปไหนอะไรเงี้ยนี่ไงนกติดบั๊กในชีวิตจริง <laughs> เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ยอ๋อปั๊มเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วทำไมรถมันตั้งอย่างนั้นน่ะ คือแบบถ้าชนอย่างนั้นมันน่าจะพลิกอย่างแบบรูปร่างอื่นหรือเปล่าเฮ้ยแล้วมันตั้งอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ยขับยังไงให้รถมันตั้งได้อย่างนั้นวะก็งงกับคนขับเหมือนกันแหละว่าขับไปได้ยังไงเขาบอกประมาณว่าเขาอ่ะเพิ่งได้รับข้อผิดพลาดของจักรวาลนี้เป็นครั้งแรกแล้วอันนี้เขาก็บอกว่าในขณะที่เขาอ่ะเก็บของอยู่เขาก็ได้เจอกระเป๋าฝาแฝดที่ทางที่ตัวเองอ่ะซื้อมาแค่ใบเดียวแต่ทำไมถึงมี2ใบซึ่งจริงๆเขาก็อาจจะแบบเผลอซื้อมา2ใบหรือเปล่าแต่คือตอนแรกตั้งใจจะซื้อแค่ใบเดียวไงหรือว่ากระเป๋าใบนี้อาจจะแถมมาก็ได้หรือเขาเองนั่นแหละที่หยิบกระเป๋ามาเกินแต่ว่าจ่ายเงินแบบแค่ใบเดียวก็เลยคิดว่าตัวเองซื้อมาแค่ใบเดียวแต่ทั้งๆที่ได้มา2ใบไม่รู้เว้ย มีอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วก็มากินปลาตัวพ่อเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วมันกินเฉพาะแค่หัวเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยใครทำเอ้ยแล้วปลาตัวนี้มันกระโดดหนีออกมาจากบ่ออุ้ยปลา18ตัวตายอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้งูเปล่าวะหรือว่าตัวเงินตัวทองแต่สัตว์พวกนี้ถ้ามันกินมันก็กินทั้งตัวเปล่าวะมันจะกินแค่หัวทำไมอะหรือว่าเป็นคนเองนี่แหละโอ้โหน่ากลัวกันเลยทีเดียว หัวเราะโดยที่ปากของคุณอะต้องปิดเอาไว้อยู่ คนถ่ายหรือเปล่าที่ขำอ่ะไม่ใช่คนที่ยืนอ่ะมีใครลองหัวเราะแบบปากปิดเอาไว้ได้อยู่ไหมเฮ้ยแต่เวลาผมหัวเราะอย่างเงี้ยปากเปิดนะเว้ยแบบ <laughs> ไอ้ปากปิดนี่หว่าเฮ้ยแมวเข้าไปอยู่ในขวดได้ยังไงเนี่ยแล้วคือดูจากขวดก็เหมือนไม่ได้เจาะด้วยนะหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะแมวอ่ะตัวเล็กแต่แค่มันมีขนเยอะเฉยๆมันเลยแบบดูเหมือนตัวใหญ่อะไรแบบนี้หรือเปล่ามันเลยเข้าไปทางรูข้างบนได้เอ้ยผมรู้แล้วเขาอาจจะเจาะรูไว้ข้างใต้ก็ได้แล้วก็แบบครอบลงมาอะไรอย่างนี้อยู่ๆก็ฉลาดว่ะอย่าเย่เมื่อคุณเข้ามาที่ไชน่าครั้งแรกอันนี้ <laughs> นี่คือห้องน้ำของจีนใช่ไหมมันจะเป็นประมาณนี้แหละฝรั่งงงเอ้ยแต่เมื่อก่อนประเทศไทยก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะแต่สมัยนี้ก็แบบว่าเปลี่ยนมาแบบเป็นแบบนั่งแบบเหมือนเก้าอี้กันหมดแล้วอะนะมันเรียกว่าอะไรวะแล้วคือแบบว่ามันมีไฟออกมาจากก๊อกน้ำได้ยังไงเนี่ยสรุปอันนี้ยังเรียกว่าก๊อกน้ำได้อยู่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีน้ำออกมามันมีไฟออกมาต้องเรียกว่าอะไรก๊อกไฟเหรอแล้วไฟมันออกมายังไงวะเนี่ยหรือว่าตัดต่อหรือเปล่าแต่ก็เนียนอยู่นะถ้าจะให้ตัดต่อแบบพวกแสงอะไรแบบเนี้ยองค์ประกอบมันครบมากเลยนะหรือว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้ก็คือเตาแก๊ส <laughs> อะไรเนี่ยตอกไข่บนหัวคนเหรอ เอาแล้วก็คือ ตีไข่ให้มันแบบเหมือนเป็นไข่เจียวจะทำไข่เจียวใช่ไหมฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพื่อ อะไรคือแบบว่าเป็นเทรนด์ใหม่เหรอหรือยังไงหรือว่าเขาใช้แทนพวกแว็กอะไรแบบนี้หรือเขาจะทอดไข่กินเพื่ออะไรเนี่ยใครก็ได้อธิบายที ดูเหมือนจะเป็นห้องน้ำชายใช่ไหมแล้วเขาเดินทำอะไรเนี่ยเขาประตูแล้วเขาแบบว่าอุ้ย เดี๋ยวทำไมโถมันแตกอย่างนั้นน่าใครไปทำโถแตกอย่างนั้นนะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดีแล้วนะครับผมดีแล้วโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับมีคลิปวิดีโอไหนที่เพื่อนๆไม่สามารถอธิบายได้และสามารถอธิบายได้บ้างไหมครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับผมโอเคขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแหละ